โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อยากจะออกมาพูดแบบเรียวๆหน่อยนะคะ ก็คืออยากจะฝากถึงคนที่มาดูดวงกับออมนะ หรือกับเจ้าอื่นก็ได้ คืออยากให้เรา คิดว่าถ้าตัวเองยังไม่พร้อมพอ อย่าพึ่งดูดวง ไม่พร้อมในที่นี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเรายังคาดหวังกับคำตอบที่มันยังตรงใจเราอยู่อะสมมุติว่าสถานการณ์ตอนนี้มันดีอยู่ใช่ไหม คือเรารู้ว่าเอ้ยมันดีแน่ๆ เราอยากจะถามไพ่เพื่อ confirm ว่าเออมันดีตามที่เราคิดไหม แบบเนี้ยถ้าเรายังคิดว่าเออเรายังคาดหวังให้คำตอบเป็นแบบในใจเราอยู่อะอย่าเพิ่งดู เพราะว่าบางคนเขาไม่พอใจกับคำตอบ เหมือนอยากได้คำตอบที่อยู่ในใจ อยากให้ไพ่ตอบคำถาม หรือว่าตอบสิ่งที่อยู่ในใจเรา พูดเลยว่าคนไม่พร้อมอย่าเพิ่งดูนะ ให้คิดว่ามันเป็น คำตอบมันอาจจะออกมาแย่มากๆเลยก็ได้ตรงข้ามกับสิ่งที่ใจเราคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาดูดวงด้วยกัน ก็ อย่าคาดหวังกับคำตอบว่ามันจะดี นะ คือบางคนที่ออมลงรีวิวว่าเออมันดีนู่นนี่นั่น ก็เพราะว่ามันเป็นดวงของเขา ซึ่งไม่ใช่เรา มันเป็นการดูดวงแบบส่วนตัว มันไม่ใช่แบบ general ที่ถามทุกคนแล้วออมจะตอบดีทุกคน คือถึงแม้ว่าหน้าไพ่มันจะออกมาไม่ดี อย่างน้อยเราก็จะพยายามซอฟกับข้อความแล้วก็คำพูดให้กับลูกดวงของเรา แต่แน่นอนว่าออมจะไม่ทายว่าโอ้จะไม่ดีนะ จะเกิดอุบัติเหตุ จะมีเรื่องให้ทุกข์ใจนู่นนี่นั่น แต่เราจะเป็นการแนะนำบนหลักของความเป็นจริงมากกว่าว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเลย ถ้าเราเอาคำตอบของ คำทำนายเนี้ยไปยึดมั่นว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ มันก็อาจจะเกิดขึ้นแน่ๆ เพราะว่าเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนึกออกปะ คือถ้ามันไม่ดีก็โอเคฟังหูไว้หู ระมัดระวังตัวเองเอาไว้ ไม่ใช่เอามาเป็นทุกอย่างของชีวิตนะ คือ เพจดูดวงของออม คือสร้างมาเพื่อที่อยากจะเปลี่ยนการดูดวงรูปแบบเดิมๆ ไม่ให้ยึดติดงมงายมากเกินไป แต่เป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าเชิงให้คำปรึกษามากกว่าเนาะ